คุณเป็นใคร
ผมเป็นนายก
โอ้ สวัสดีครับท่านนายก
สวัสดี
อยากทราบว่าตอนนี้โควิดระบาดหนัก คนตายกันเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมือง ไม่มีเตียงพอต่อคนไข้ ไม่ทราบว่าท่านมัวทำอะไรอยู่ครับท่านนายก
เราไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะจ๊ะ
ทำไมวัคซีนไม่เพียงพอกับประชาชน ทำไมไม่ซื้อมาให้พอล่ะวัคซีนฉีดโควิด ทำไมท่านไม่ขายรถถัง ไม่ขายเรือดำน้ำ ไม่ขายเฮลิคอปเตอร์ ไม่ขายให้หมดแล้วเอามาซื้อยาฉีดวัคซีนล่ะครับ
เราทำงานอยู่นะจ๊ะ
และทำไมท่านไม่เข้าประชุมให้ครบองค์ประชุม ทำไมท่านไม่เข้าประชุมสภา ในเมื่อท่านตั้งกฎขึ้นมาแล้ว
เราไปกินเหนียวไก่นะจ๊ะ
นายกเชี่ยอะไรกินเหนียวไก่ ระดับนายกมันต้องกินหูฉลาม
เหรอจ๊ะ
ท่านรู้ไหมว่าตอนนี้ประชาชนตายเกลื่อนจะตามหลังประเทศอินเดียอยู่แล้ว ท่านไม่รู้สึกทุกข์ใจบ้างหรือที่ประชาชนตายกันเต็มบ้านเต็มเมือง ตายกันในบ้าน ตายกันในเรือน และไม่มีสถานที่ให้รักษา หรือเรียกว่าเตียงไม่เพียงพอต่อคนป่วยโควิด ท่านมัวทำอะไรอยู่ครับท่านนายก
เราไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะจ๊ะ
ทำไมท่านต้องพูดว่านะจ๊ะ
ก็เพราะว่าเรามีความสุขนะจ๊ะ
แต่ท่านรู้ไหมว่าประชาชนกำลังจะตายกันทั้งประเทศแล้วนะจ๊ะ ทั้งโดดตึกทั้งผูกคอตาย ตอนนี้ประชาชนเครียด เครียด เครียดกันทั้งประเทศแล้วนะจ๊ะ เพราะพวกท่านฉีดโควิดกันทั้งทีมแล้วใช่ไหม พวกท่านเลยไม่เครียดนะจ๊ะ
ไม่ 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 เราเป็นห่วงทุกคนจริงๆ นะจ๊ะ
เป็นห่วงเชี่ยอะไรล่ะ